บ่อนนี้คือการอ่าป้อนถุงยอดถุงท่านผู้ชมเลยเอาเงินใส่นี่เนาะ เอ่อใครมีศรัทธาถ้าอยากใส่ถ้าอยากได้ตาม ก็เพื่อจะเพื่อก็จะดึงยอดเอ่อโซฟาขึ้นไปพุ่นท่านผู้ชม
เออเจ้า ขอเรียนเชิญ ในบ้านเนาะมานำพาเด้อเพิ่นว่าเมืองบ่ได้มามื้อนี้นำพา สถาใหญ่ ที่หนึ่งเด้อ เจมืดเนาะ เอาผู้ใด มาตกต้นถุงต้นไผ่เด้อ สินับเบิ่งถุงไผ่สิหลายผู้เจมืดสิหลายเนาะเอาแค่แค่
มาแต่เช้าคุณบ่ มาแต่เช้าคุณบ่ ฮะ
อันเนาะขอเรียนเชิญในบ้านเนาะ ในบ้านสูงเออนำพาเด้อเพราะว่าเมืองบ่ได้มา เอานำพาข้างแรกเลยขึ้น
ตอนนี้ในบ้านมันกำลังอ่า
เพื่อดึงยอดสภา
เฮ็ดดึง
ในบ้านสูงในบ้านสูง
เป็นประธานพิธี
มาบ่
ยอยอดช่อฟ้าท่านผู้ชมเลย
นำพาเด้อทางเจ้ใหญ่เพิ่นสิ เอายอดสภาขึ้นเลย บ้านสูง
เอาลงเอาลงยูทูบเอาลงแฟนเพจ
เฮ้ยนี่กำลังมา บ่แม่นไปเผาต้นไอ้
บ่แต่เจ้าเห็นเราบ่แม่นเพจ
เอ่อกำลังบ่ไปเผาเจ้าจะไปเผาต้นจะต้นเหี่ยวเฮียมาเบ้พาลูกพาหลานขึ้นพุ่น ยอดพุ่นเออเอามาจับเอามาเนาะ
เด้ สาวยู้บ้านนาคือเดียวกับแฟนเพจ
ป้อนไทยป้อนทงเด้อ เออ
บ่อนถุงแล้ว
ถงเงินถงคำขึ้นพุ่นสวรรค์สั้นผ้า เออพุ่นแหละเวลาขึ้นสวรรค์สั้นผ้าเอาเงินพันผ้าไว้ที่ยอดพุ่นแล้ว เจ้าโอ้ให้ป้อนเต็มป้อน อาเจมันว่าให้ป้อนเต็มป้อน เอาผู้ใดมีจิตใจศรัทธาเออ มาป้อนไผ่ป้อนถุงคุณว่าป้อนไผ่ป้อนถุงถุงมีเงินมีคำเอาขึ้นพุ่นละสวรรค์สั้นผ้า
สับสน สับสนแฮะ
เด้อไปเอาพุ่นละผ้าไปอยู่พุ่นสวรรค์พุ่น เออ เอาเด้อ เรียนเชิญเรียนเชิญมาเด้อออกขุนญาติโยมเนาะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธามาป้อนไผ่ป้อนถุง เออ ถุงที่ถุงแรกเนี่ย
พันไป
คือเจเจมืดไปเนาะ
อ้าวอย่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บ่พาปล่อยบ่พาปล่อยบ่พาปล่อย
เออไปไปไป
ดึงดึงก็บ่พาปล่อย โอ้ใจใหญ่นะนี่จะป้อนแล้วโอ้ยเขายังป้อนอยู่เขายังป้อนอยู่นับหนึ่งสองก้อน
แดดแห้งเรา เราแดด เราแดดเราก็ยังปล่อยเลย
เอานับหนึ่งสองสามก้อนเด้อจะปล่อยเลย ใส่ประมาณส่งเนาะ มาจับน้ำพาขึ้นเด้อสวรรค์สันพาพุ่นแล้ว
เอาใจเย็นๆไว้เด้อไม่ออกเอาเด้อเอาใจเย็นๆใจเย็นๆไว้
เออมาแล้วมาแล้ว เอานับหนึ่งสองสามคนเด้อ มาแล้วป้อนมาแล้วบ่
สร้างน้ำสร้าง
เออเอาเอาป้อนป้อนป้อน
สร้างบุญสร้างกุศลนี่ต้อง
ปล่อยอันนั้นแหละ
ยังหลายถุงนะจงมาหลายถุงยังไง
ใจเย็ นๆสร้างไว้แห้งบ่ได้ อ่า
เอา
ใจเย็นๆไว้
เอา เลย
ค่อยๆดึงขึ้นเด้
นับเลย
อญาติ
ยังบ่
โยมเฮา
ใช้คนเว้า
นะผู้มี
เอามาแล้ว
ในอยู่เฉย
ศรัทธากับพรใส่พวก
มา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 
คนเว้าในอยู่เฉย
ผู้ซื้อผู้ละพันสองพัน
มันจะขึ้นชั้นฟ้าแล้วนี่ จะขึ้นแล้วขึ้นที่แรกแล้วนี่ยนต์สิขึ้นแล้วนี่
เออ
เออ
อาก็ขอขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอายอดช่อฟ้าเฮา
เอาป้อนป้อนเด็กน้อยน้อยใหญ่เด้อป้อนไผ่ป้อนถงถงมีเงินมีคำ
อาคือทั้งอาแม่ออกมืดแล้วก็พอออกกุ้ง
คุณฝากไว้อยู่ธนาคารคุณ เออสวรรค์ชั้นฟ้าคุณ
อาที่มาจากปาน้ำเป็นศรัทธา
เด้อ เอาเอา นับบ่
อาเพิ่นได้ร่วมบุญร่วมกุศล
นับแล้วบ่ หนึ่ง
นำพระอาจารย์
สอง สา
อาลง
มอ้าวขึ้นเลย
เอา เฮ้ยบ่ทันแล้วบัดนี้
ชยันโตโพธิยาโมเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิไสโยหิสยโสสยมังคะเลอปลาสิตาปัลลังเกสิเสปทาวิโปคะเลอภิเสเก อาคาปโตปะโมทติสุนากตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสสุยตังโคกาจาริสุปะทากิ
พอพอพอ
อ้าวฮอดแล้วฮอดแล
ปะทากินังปะทากินังปะทากินัง
้วเออเอาเพิ่นจินะดอก เออ
ปานิติเตปะทากินาปะทากินานิกาตาวานาลพันต
เอา ก็ ดักเบิ่งเด้อยอดมันเป็นเท่าไหร่นี่ เออเบิ่งเงิน
เต
ไปนับมึงดู
ยอดเท่าไหร่ซื้อโลด
ปะทากิเน อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกธนวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกวันตุสัพพทาทุกขาโลกาพยา
เงินอยู่ในถุงแหละจะได้เพิ่นลงมานับดอก เพิ่นนับอยู่แต่ถึงพุ่นแหละสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเพิ่นสิรายงานลงมาว่าเท่านั้นเท่านี้เด้ อ
สัสุตุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตจเตสะสัสยาทิติทานังลาภังโสติภกยังสุขังพลัง
เริ่มแล้วท่านผู้ชมเริ่มแล้วยาวลงไปแล้ว
อ้าวยอดที่หนึ่งเนาะนำพาโดยอำนาจการปกครองบ้านคือ
สิริอายุจาวันโนจะสุขังพุทธิตายาภวะสตวัสจา
มีจักยอด
นายบ้านบ้านมาใส่
ตชีวสิทธิภวันตุ
มีจักยอด
และกะเจมืดเนาะศรัทธาของเพิ่นเนาะอ้าวเออเอาปล่อยลงมาปล่อยลงมานับบัดนี้
เต ภมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส
เออเพิ่น เออเพิ่นนับได้ จำนวนเงินมีเท่าไหร่เพิ่นนับเด้อ
มาแล้วมา
เออนับ
สัทธาสุติ
แล้วมาแล้ว
รายงาน
ภวัน
บ้านนี้ลง
โอ้ย
ตุเต
มาท่านผู้ชมบัด
ฝากไว้เท่านั้นตื้อเท่านี้ล้านแล้วอยู่ผู้สวรรค์สันฟ้าพุ่นน่ะ
ภมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติ
แล้วเพิ่นก็ส่งลงมาแหละถึงเลข สามตัวหกตัว
ภวันตุ เต สา
อ้าวเอายอดทีุ่สองแล้วกะเกียมยอดที่สอง
ธ อ่าก็ขออุปโมทนาสาธุนำเด้
ส่งกันเก้าเลยวะ
ไหนเปิดแล้วว่ายอด
อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ครั้งแรกเลย
ที่สอง
เพิ่น
สาวยูได้ไปเห็นอ่า
อ่าคือไม่ออกมืดแล้วก็พอออกกุ้งเด้
พิธี พิธีกรรมการ ยกยอดช่อฟ้าท่านผู้ชมเลย
อนะ
เออเอากระเป๋ามาใส่เด้อกระเป๋ามาใส่เพิ่นส่งลงมาแล้วแต่สวรรค์พุ่นน่ะเพิ่นให้
อ่าใช้ใช้ถุงอันเก่า เพียงแต่เอายอดมาผูกเลยท่าน
อ่าแล้ว
นับเบิ่งนี่
ผู้ชม
แล้วเป็นการจบ
เออเป็นจำนวน
เลยเอาเงิน
พิธี
เท่าไหร่
ออกเอาจำนวนเงิน
อ่าทั้งอ่า
เออจำนวนเท่าไหร่
ออกแล้วก็
เอายอด
จำนวนเท่าไหร่เด้อ
อ่า
โซฟาขึ้นอ่า
เอาจำนวนเงินออกแล้วก็
กรรมการ
สู่
มาผูก
กรรมการ
อ่าหลังของกองเฮาก็
เอายอดช่อฟ้ามาใส่อีกท่าน
กรรมการที่แต่ง
เป็นการจบ
ผู้ชม
ตั้งเด้อมีแต่ชื่ออยู่ในถุงเจ้าข้าเนี่ยบ่ได้อ่านเบิ่งีโอ้ย
พิธีแล้ว อ่ายังอ กยอดโซฟาอาสิขึ้นอยู่สังสลา
อนุกรรมการ เออ
สังสลาอามังคลาผักเก่าเฮาเนาะเป็นยอดที่หนึ่ง
ประธานที่เทศในบ้านดวงเนาะ เบิ่งรายชื่ออ่านก่อนนี่
อ่าอดใจรอไว้เด้อไม่ออกเอ้ยเพราะว่าเสือกกับเป็นเสือกกันเดียวสำได้นี่อาเพิ่นสิเบียดลงมา
บ่เห็นนี่ เอาเนาะ เอากะเกียบอีกเด้อ เออยังหลายยอดเลย
อ่าคันจบพิธีแล้วก็แก้เสื้อลงมามาอย่างอยู่ผีได้บัดนี้เนาะอันเสื้ออันเดียวนะอ่า
เออ
เอาบัดนี้เสือกคล้องหัวเดียวเลย
อ่าขอขอบขอบใจเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นเด้ออ่ายอดอ่า
เอากระนุกรรมการเศรษฐกิจเนาะ ให้มาหับเอาเงินเด้อ
โซฟายอดที่หนึ่งเด้ออ่าเป็นบุญเป็นกุศ
ไปนับเด้อนี่ หนึ่งนางดวงนี่สอง
ลอ่าให้
นัก
สอน
ซื้อให้ขาย
เลยบ่
พระวงศ์
หวาน
สาม
ทำธุรกิจการงานไหนปลอดภัยจะเดินอยู่ก้าวหน้าในการงานเด้
แก้วดอนสี่คำลาเด้อ เอามามามาเอาเงินนี่ไปนับกรรมการ
อพอออกคุณแม่ออกคุณเขาเด้อ อ่าการงานเดินการเงินดีอ่าปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเงินไหลนอง
เจเจ้าภาพใหญ่
นางดวงนางดวง
ทองไหลมา อ่า
อยู่สายมาหับเอาเงินนะจะสวรรค์สั้นผ้าพอดี เออปัญญาประธานเนี่ยนะยังเออเอา ยอดที่หนึ่งขึ้นแล้ว เออเอาเอาอนุกรรมการอนุกรรมการมาเอาพี่พี่พี่
เอา
นี่นี่เออได้ได้แม่ละนี่ผู้ใหญ่ๆนี่แหละ
เปลี่ยนเสือกวะ เปลี่ยนเสือกแล้วท่านผู้ชมเลย
เออผู้ใหญ่ๆนี่แหละแม่บ้าน
พอน้องต้อง
นี่แหละเพิ่น เออเพิ่นยอดที่หนึ่ง พร้อมด้วย ในบ้านเด้อรอบที่สองยอดที่สอง เอาคณะเพิ่นเนาะสหายเพิ่นมาบ่ใส่
วัดแสนใจ
ผู้ห้องเนาะยอดที่สอง
คุณน้องคุณน้องง่ายมาพี่ ง่ายเสื้อมาพี่ใส่สลาพี่
เออย้ายสถานที่ เออพุ่นละศาลาศาลา ย้ายศาลา
เบิ่งคณะกรรมการขึ้นไปก่อนเด้อ
อ่าคณะกรรมการเออ นับรางวัล
เดี๋ยวเราว่าบัดนี้มืดละ เออไปพุ่นบัดนี้เนาะย้ายไปทางนั้นเนาะบัดนี้เนาะ เออบรรยากาศ
เออเอากระสั้นนอยอดหอกของของพวกเขาก็ได้ขึ้นไปสู่ หลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเขาก็มาใส่สลาโคทาเมาหลังใหม่เนาะก็เป็นยอดที่หนึ่งก็คือยอดพ่อพอสวรรค์เด้อวันนี้เด้อยอดสูงสุดอ่ะก็คือยอดกลางเด้อ อันบริษัทอันสยเสงเนาะห้าน ขายรถอยู่ท่าแขกเด้อวันนี้เด้อเพิ่นเป็นยอดใหญ่หรือว่ายอดสูงสุดเนาะยอดกลางเด้อ
ระวังไปอีก
รอมาจะเป็นยอดเอาขึ้นทวาสองรอบหน้าเด้อเอาขึ้นเป็นสี่เทื่อ วันนี้เอาขึ้นยอดหนึ่งเอาขึ้นยอดกลางก้อนเนาะเป็นยอดทำอิฐบริษัทสายอดสูงสุดคือพอคอสวรรค์เด้อเอาขึ้นก่อนเนาะบริษัทสยแสงเด้อ ผู้ใดที่เป็นบริวารนะเพื่อนกาขอเฮียงเชิญเจริญพรเนาะมาปลอดภัย
ทรงทรงสีดนอยู่ เพราะว่าเขาจะไปเงาะนั่นอีก ย้ายไปแล้วไปย้ายไปทางนั้นแล้วบ่ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ฉันเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะ เอ่อ
โดย
สาเหตุหลายหลายคลิปหลายๆ
เอาเอาเสื้อมาแล้วก็มา เอาเด้อผู้ใดเป็นบริวารก็เข้ามาได้เนาะเอาเป็นยอดเอาเป็นยอดหนึ่งก้อน แม่นยอดเป็นที่เครื่องกลางกับยอดที่หนึ่งอะไรแบบนี้แม่นยอดที่สอง
ไปย้ายไปพูดแล้ว
เออเพราะว่าทั้งคนคนละหลังเลยเออนั่นหลังคอกองอันนี้คนหลังสลาเนาะก็เป็นยอดทำอิฐก็คือยอดของของพระสวรรค์เนาะบริษัทบริษัทแสงเด้อ
กำลังปีนขึ้นใช่ไหม